ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ ทะเบียนรถที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับผม อาจจะให้โชคให้ลาภพวกท่านเนาะครับเนาะ แอดมินหามาฝากเนาะครับ แล้วก็ปู่ให้แม่ครูมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่ครูนั่งถามปู่โตต่อโตเนาะครับเนาะ ตัวต่อตัวเนาะครับเนาะ ปู่ให้ตัวใดไปรับชมนำกัน แม่ครูเพิ่นจะมีเว้าสู่ฟังเนาะครับ อย่าพลาดนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เออ โอ้ โบกลอตเตอรี่มาเลย
โอ้ นะครับเนาะ เอามาเบิ่ง มาแล้วครับผมเนาะ
มื้อเช้านี่
มาแล้ว
พี่น้อง ได้ยินนำกันเบิดละไม้
ครับผม
ว่า
ปู่เพิ่นว่าสิมีรางวัลใหญ่
เอา
รางวัลใหญ่ครับผม
รางวัลใหญ่
รางวัลที่หนึ่งความ
ขี่มอไซค์
ขี่มอไซค์มาส่งมื้อนี้ล่ะ
ต้องเข้ามาที่หัวความเด้ เขาสิไปทางหน้าก็บ่ได้เด้
ครับผม
มาทางนี้เลยค่ะ มาเบิ่งดู โอ้
เนาะครับเนาะ
ทะเบียน แอบไปดูทะเบียน
รางวัลใหญ่ครับผมเนาะ สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือเลขที่มีโอกาสมาที่ปู่เพิ่นให้เด้อครับเด้อ แต่ว่าเจี๊ยบหนึ่งของขาที่เป็นคนหยิบเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเน้นศูนย์อยู่ท้าย ศูนย์อยู่ท้าย
ค่ะ เดี๋ยวจะไปส่อง
ศูนย์อยู่ท้าย
ผ่าน อย. แล้วค่ะ เพิ่นเดินทางมา สแกนเรียบร้อย ไม่เป็นไร
นะครับเนาะ
แอดสิพามาส่องแผง
ศูนย์หลักหน่วย
โอ้ ฮะ ศูนย์อยู่หลักหน่วยเลยมา
แต่ก็ต้องถามว่ามีบ่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่
มีรางวัลที่หนึ่งบ่ มีครับ
โอ้ มี พี่น้องเอ้ย มีว่าซั่นเด้อ มึงคักบ่บาดนี้
เออ เออ ที่นี่แม่นละติ เออ เอา เดี๋ยวแอดมินสิหยิบโชคหยิบชัย
ครับผม
เพื่อพี่น้อง FC เฮานำ
นะครับเนาะ
แต่ว่ามาหายังว่าเลยกับปู่ว่า
ศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์อยู่ท้าย แสดงว่าต้อง
940 มีบ่
หามาดู
940
940
ฮะ มีไหมครับ
มีไหม มี 940 ไม่มี 940
หรือว่าเอาเขาเจ้าเหมาไปหมดแล้ว 40 50 มี 240 บ่ครับนะ
โอ้ มี 240 มา
เอาเป็นเลขชุดบ่มีติ
เป็นเลขยังไงฮะ
เลขใบ
เลขใบ
โอ้ คือกันบ่
โอ้ ปาดโทษ
โอ้ เป็นเลขสองใบ
เออ เอา เออ12 ล้าน
ศูนย์อยู่ท้ายพี่น้อง
ศูนย์อยู่ท้ายเด้อ
อย่าลืมเด้อ
โอ้
แล้วก็ปู่เพิ่นให้ว่าให้ไปหยิบเอาอหยังก็79บ่
อืม อืม อันนี้ เอ้า หยิบไว้เลขยอดกฐินมหาเฮง
ยอดกฐิน
เออก็หยิบไว้ แต่ว่าศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์อยู่ท้ายครับ
เอาแล้วก็อันนี้
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เออ เออ
<laughs>
เอา
79แม่นบ่
แมน แมน เอาซ้ำนี่ได้แล้วแต่ว่าปูให้แอดได้ซื้อศูนย์อยู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ว่า ครับผม
ก็คือ หยิบมาแล้วค่ะศูนย์อยู่ท้าย ศูนย์อยู่ท้ายนะมหาเฮง
อืม เอ้ยเป็นเบิ่งกันนะครับเนาะ
ค่ะเดี๋ยวให้มหาเฮงดูก่อนนะไม่ต้องรีบ
เช็คดูก่อน นี่ครับผม
จะได้รางวัลใหญ่ต้องใจเย็นๆ
นี่ครับผม
โอ้แต่ตัวตรงไม่มี940เขาหยิบไปแล้ว
940ใบออกมาครับผม
ใบออกมามีเหรอ
คันมีก็เอามาครับ
โอ้โห เอาดูในแผงก่อนหา
คันมีก็เอามาครับผม นี่
เออ
รางวัลสองตัวท้ายด้วย97
อืม หาก่อน940
940
เออ
นะครับเนาะ
940 094
แล้วก็97พี่น้อง
อืม
97สองตัวท้ายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
97นะครับเนาะ เพิ่นให้มาหา หยิบรางวัล
อืม
ที่หนึ่งพร้อม
รางวัลที่หนึ่ง จะมาแล้ว40เอานี่ละ
97มีไหม
97นี่ดิ เออ เอานี่ ลงจากหอมื้อเช้านี่เนาะมาหาเองเนาะ
ครับผม
ลงจากหอเมื่อเช้านี้นะ
มีเศร้าอยู่นะครับเนาะเพิ่น
พอดีพอดี คนขายเพิ่นก็มาพอดี
อืม อืม
แอดก็เลยหยิบไว้เพื่อได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่คือกัน
ครับผม สามตัวตรงนะพี่น้องได้อเพิ่นบอกเด้อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดมักนำแอดก็จังค่อย จัดเด้อค่ะเด้อ
อืม
เพราะว่า เผื่อมันมีรางวัลใหญ่เนาะมาหาเฮงมันก็ไม่แน่เนาะแต่ว่าศูนย์อยู่ท้ายว่าซั่นว่า
ครับผม ศูนย์อยู่ท้ายครับผมรางวัลใหญ่ เนาะสำหรับสองตัวท้าย
อืม
ปูเพิ่นเน้นให้97
97ก็มี
ครับผม40
ค่ะ
เน้น40บนนะครับเด้อประมาณนั้นเด้อครับเด้อ้แต่ว่าก็หยิบไว้แต่ว่ามันเป็นรางวัลใหญ่
40บน โอ หยิบไปมันเป็น
รางวัลที่หนึ่ง
เพราะมันเขาสักห้องหกตัวเนาะมาหาเองเนาะ
ครับผมเนาะ97ก็ได้เนาะ
ได้มาแล้ว
97ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะพี่น้อง
อืม
อย่าลืมด้วยครับเด้อมาเบิ่งเนี่ยก็คือ เสี่ยงโชค เนาะ
หยิบมือนี่ว่าเพิ่นว่าให้หยิบมือนี้ดิมือนี้แอดก็เลยถือโอกาสหยิบเพราะว่าบ่ทันได้หยิบอยู่
หยิบมือนี้ให้หยิบมือนี้นะครับเนาะ ครับผมมันหยิบลอตเตอรี่อยู่ก็เลยมันหยิบซะ
แม่น
มันแล้วมันทัว
เออ
รางวัลที่หนึ่งมันจะไปใส่เสีย
โอ้ยอย่าอยู่โดนไล่เดี๋ยวมหาเฮงสิพับแผงเอาอนุญาตปิดแผง
เตรียมเป็นเศรษฐีป้ายแดงเลย
แต่เป็นเศรษฐีป้ายแดง
เนาะครับเนาะเตรียมเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้เลยสำหรับใบนี้นะครับเนาะพี่น้อง
ค่ะ พิจารณาเมืองมักชอบก็ต้องคอยลงทุนเด้อ
พิจารณาเบิ่ง นะครับเนาะ
เพราะว่า
เพิ่นทักว่าสั่นศูนย์อยู่ท้ายนะครับเนาะ
ก็คือหลักหน่วย
ครับผมศูนย์อยู่ท้ายรางวัลใหญ่
เอา
เนาะ หาไว้
เอา
เพราะว่าทุกตัวมันมีรางวัลนะครับเด้อรอบสองตัวท้ายเพิ่นให้มาเมื่อเสาร์อยู่นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับผมเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็940นี่ก็คือ ปูพุ่ม บ้านทรงไทยเพิ่นได้มาใหม่
โอ้ บ้านเรือนไทย
ก่อนเพิ่นสิจากไปเพิ่นให้ไว้
เออ
940นะครับเด้อ
แต่อยู่ในแผงไม่มีแล้ว
ครับผม 940 เพิ่น
ไม่เห็น แอดก็เลยได้240
ครับผม
แต่เพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะ
ครับผม
แต่เลข60นี่ก็คือเป็นเลข ยอดต้นเงินที่ ร่วมที่บ้านเกิดเท่า
บุญ ครับผม
แอดก็เลยหยิบไว้
เอาตามนั้นนะครับเด้อ
ค่ะ
พี่น้องเห็น หรือว่ามักชอบตัวเดียวกันนะครับเนาะพิจารณา
ค่ะ
นะครับว่าเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ค่ะ
สำหรับเลขแม่ครูเพิ่นฝัน
ค่ะ62ค่ะมหาเฮง
62
ค่ะ
6 62นะครับเนาะที่แม่ครูเพิ่นฝันผู้ใดสิรออยู่
62 เออ
62แต่ว่าจะลืมซื้อกลับ
แมน
29คนละคนไปคนทางสั่นเนาะต่อ6กับ9ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเนาะ
แต่แอดจะหยิบรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่ารางวัลใหญ่ก็มีเพียงซ้ำนี่ละเพิ่นให้เจี๊ยบหนึง
ผู้ใดมักนำก็ต้องค่อยเอาเด้อ
ที่สำคัญเพิ่นให้เจี๊ยบหนึงหัวขาเป็นคนหยิบนะครับเด้อ
ค่ะ
แอดมินบ่ได้หยิบครับผม็เนาะ
กเลยหยิบเพื่อพี่น้อง FC เฮาแล้วล่ะผู้ใดมักก็ต้องค่อยเอา
ให้มา
น้ำแอดก็ได้
ตามเพิ่นก็
ค่ะพิจารณาเบิ่ง
อันนี้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับพี่น้องสองตัวท้าย97นะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นย้ำให้ มาล่าสุดนะครับเด้อ ฝันอยู่แม่ครู่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ปู่ตาบอกว่าตั้งว่านนี่ล่ะให้หยิบไว้97สองตัวท้าย เนาะตา
แต่อันนี้ก็คือที่แอดยิบนี่ก็คือลงหอประทับมือเช้านี้
ครับผมเนาะ
ลงหอประทับเมื่อเช้านี้เป็นว่าให้ซื้อในมือนี่ศูนย์อยู่หลักหน่วย
ซื้อในมื้อนี้
แอดก็เลยหยิบไว้เสี่ยงไว้
สิ มีคนเขามาขายอยู่นะครับเนาะ
เป็นผู้ชายอีหลีพี่น้อง
ที่เป็นรางวัลใหญ่พร้อมนะครับ
ทะเบียนรถ228227เนาะทะเบียนรถ
ครับผม
น้องเขา28227สำหรับทะเบียนรถ
โอ้เนาะครับเนาะตามนั้นนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะเอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นะครับเนาะตามนั้นครับผม
ไปจังไปจัดเลยค่ะเด้อเป็นแนวทางค่ะ แปด บ่ทันได้เว้าให้ฟัง แต่ว่าแม่ครูซื้อ 59 แม่นบ่ 59 แล้วก็แม่น 59 แล้วก็
ครับผม
เพราะว่าช่วงหนึ่งปู่สิว่า 59 นำอยู่ แต่ว่าอันบัดนี้อันส่วนที่ปู่บอกใหม่นี่จักสิเป็นบนหรือเป็นล่าง แม่ครูก็การันตีให้บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าปู่ลาวว่าให้ไปเอา 97 เด้อว่าซั่น บัดนี้ลอตเตอรี่ช่วงแลงๆ เขามาน่ะ 97 แล้วก็มีผู้หนึ่งมาฝันบัดนี้ เพิ่นก็เลยทักทางไลน์มาหาแม่ครู จักว่าลาวอยู่จังหวัดใดบุ ลาวก็เลยเว้าว่า มีปู่ไปบอกว่าซั่น เป็นแม่หอมเหรอซั่น เอาไปมาเป็นแม่หอมว่าซั่นว่า บัดนี้ไปบอกแล้วว่า เขียนเลขให้พร้อม ลาวว่าลาวสิถืกเลขตลอด คันปู่ไปหา ปู่ไปหาอยู่ตลอด จ้า เพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดค่ะ บัดนี้ลาวเลยว่าปู่ไปเขียนเลขให้แหม เขียนว่า 79 ว่าซั่น
ครับผม
เขียน 79 แล้วก็ปู่ว่าไปบอกแม่ครูนำเด้อว่าซั่น แต่ว่าปู่ลาวบอกตั้งแต่มื้อวานนี้ แม่ครูก็หยิบจับไว้อยู่ เดี๋ยวแม่ครูสิเอาให้เบิ่งดอก 97 แต่ว่าเพิ่นฝันได้ 79 79 79 กับ
ครับผม
57 ว่าซั่นลาวว่า
คันเห็นปู่ยามใด
เอฟซีเด้อนี่ค่ะ เอฟซีเพิ่นว่าฝัน คันเห็นปู่ยามใด ออกยามนั้นเลย มาเป็นงวด งวด 90 เพิ่นก็ได้ เพิ่นว่า 72 เพิ่นก็ได้ แต่บ่ได้หลาย แต่ว่าได้อยู่ว่าซั่น งวดนี้ฝันอีกเด้แม่ครู ปู่ว่าออกพรรษาแล้ว พ่อสิให้ตรงๆ โลด ว่าหั่นมันก็คาเข้าพรรษาอยู่ ลาวเว้าให้ฟังเด้เนี่ย แล้วก็ปู่ลาวก็ฝากมาอยู่ ลาวก็ว่า อันบอกแม่ครูนำก็ได้ว่าซั่นว่า แม่นเพิ่นสิอยากให้มาเว้าให้ฟังจังซี่ก็บ่จัก แต่ว่าที่แน่ๆ มื้อวานเนี่ย ลอตเตอรี่มาขายอีกช่วงแลง พวกซุมนี้ก็ซื้อหลายนั่นล่ะ ปู่ว่า 97 ว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นฝันได้ 79
ครับผม
79 กับ 57 57 กับบ้านเลขที่แม่ครูคือเก่าแม่นบ่
79 นี่
570 แม่นบ่
กับเลขที่เราเห็นทางบ้านเรือนไทยบ่แม่ครู เลข
เออ บ้านเรือนไทยเห็นเลข 7 ทั้ง
เลข 9
เออ 79 97 แม่ครูก็ซื้อไว้อยู่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นล่างหรือบนเนาะ อันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นล่างหรือบน แต่ว่าอยู่บ้านเรือนไทยแต่แรกๆ อย่าลืมเด้อ เพราะว่าปู่ลาวทวงว่ามีจิตวิญญาณผู้ชาย ตอนก่อนเขาสิไปเขาบอกว่า 940 เออ ตอนเขาสิไปเขาว่า 940 เด้อ สิปิดปลดปล่อยวิญญาณ ถือว่าสิให้โชค เขาว่า ว่าสิไปสิให้โชคให้ลาภ ว่าซั่น 940 ว่าซั่น เขาให้มา เนี่ยนะ เขาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งว่ามันสิตรงกับความฝันเจ้าของบ่ เพราะว่าที่แม่ครูฝัน แต่ว่าแม่ครูฝันเห็น 62 นี่ล่ะ 62 แต่ว่าปู่ว่า 62 อย่าลืมกลับ 29 62 อย่าลืมกลับ 29 บ่ลืมกลับกับ 92 อันแหละค่ะ ลืมกลับ
จะได้หน้า
62 กับ 92 เลข 9 กับเลข 6 มันอาจสิเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่ละพิจารณาเบิ่ง อันนี้คือความฝันแม่ครูแล้วบัดนี้ปู่ก็มาบอกเมื่อวานนี่ตอนแลง
เออ
แล้วก็ว่า97ก็เลยพากันไปหยิบอยู่ดอก97 79แล้วบัดนี้ก็มีคนทักเข้ามาพอดีมื้อเช้านี่ฝันว่าปู่ไปหา บอก79 79กับ57ว่าซั่นแล้วว่า
ลดเสียงเพลงลงอีก
ก็บ่รู้ว่าสิเป็นเลขหยังมันสิแม่นบ่แม่ครูแต่เก่าฝันเห็นปู่ได้ตลอดได้มาตลอดแต่ว่าหนูบ่ได้หลายดอก ติดตามมาตลอด
เคยได้โชคได้ลาภนำปู่
ค่ะเคยได้โชคได้ลาภกับปู่
คันปู่ไปหายามใดออกเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ไปหายามได้ออกผู้เดียวว่าซั่น90เพิ่นก็ได้72เพิ่นก็ได้
ค่ะ
เพิ่นว่าติดตามแม่ครูมาตลอดได้อีหลีมันว่าบ่ได้ได้อยู่ว่าซั่นว่า นั่นล่ะมื้อนี้จังว่าจะไปถามปู่เบิ่ง
ครับผม
จังขึ้นไปถามปู่เบิ่งว่ามื้อนี้มีแนวทางดีๆให้ลูกให้หลานพอได้ซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงปู่ยามมื้อแลงบ่แม่นบ่ <laughs>
ครับผม
เอาหมู่บ้านได้ยินข่าวดีเด้ผู้ละคนก็ได้กินข้าวแลงได้ 11
อื
ครับผม
ม
11กับ 60 ถึง 06นี่ล่ะเพราะว่าปู่ก็ปล่อยว่าไว้กับ90เนาะมันอาจกลับหัวกลับหางนี่ล่ะ
สาธุสามตัว
ครับผม
ผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งเอา ก็บ่หลายตัวดอกแล้วก็บอกเท่าละคู่จังซี่ล่ะ
แม่น
ต่อมือ อันต่อมือก็มีอันเป็นรายเดือนก็มี
ฟังเบิ่งเนาะเป็น
อืม
ค่ะเฮาก็ฟังเบิ่งเป็นแนวทางแม่ครูก็บ่รู้คือกันเพราะว่าปู่เราก็ให้เป็นแนวทางให้ลูกหลานพิจารณาเอาแม่นบ่ล่ะ
แนวทาง ค่ะ
เฮาก็การันตีอิหยังบ่ได้ เดี๋ยวก็จังสินิมนต์ถามปู่ให้มื้อนี้ว่าสิมีเด็ดๆจังใดให้ลูกให้หลานพอได้ลุ้นบ่จังซี่ล่ะ
อ๋อ อืม อืม
บรรยากาศดีเด้อลมว่อยๆมื้อนี้
เออ มื้อนี้บรรยากาศดีได้บ่ฮ้อนปานใดแม่นบ่
ครับผม
เออขอบคุณหลายๆเด้อสวดสวย ตัดมาใหม่ผ้าไหมอย่างดิบดีผ้าสลงปู่ให้ใส่ก็เป็นกระโปรงเลยนะปู่เอ้ยหั่นดอก
อืม
โอ
คุณแม่เพิ่นเลยตัด้ให้เลยค่ะเพิ่นออกแบบตัดให้ใส่ร่องเบิ่งค่ะ
อืม อืม อืม
อันเพิ่นเฮ็ดหลวมดีอยู่เพิ่นเฮ็ดเพียอันนั้นใส่เพราะว่าแม่ครูเป็นคนโตใหญ่เนาะเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหลวมดี
สวยค่ะสวยค่ะแม่ครู
ครับผม เดี๋ยว รอเบิ่ง ที่มี บ่ได้เข้าใจไปได้แม่ครู่
ว่าจังได๋ก่อน
ว่า
อันแม่ครู่ที่ว่าปู่ให้นี่คือนางถามปู่บ่หรือจังใด
ค่ะตอนแรงๆพอดีลอตเตอรี่เขานั่งขายอยู่นี่แหละ
ครับผม
บัดนี้พวกเอกก็ขึ้นมาอยู่วันก็ขึ้นมาอยู่ผู้ว่าลงไปเอาไปเอาเก้าเกตแล้วว่า
โอ้ โอ้ปู่บอก
จ้าลงไปเอาเก้าเกตไปเราเลยวางสิล่ะ
ตัวเดียวบ่คะแม่ครู
ตัวเดียวเอกเลยแล่นลงมาบัดนี้ลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยไปเพิ่นไปก่อน
โอ้บ่ได้หยิบซ้ำ
อันแต่ว่าแม่ครูหยิบไว้แต่ก่อนนั่น
โอ
โอ้มีอ้ยู่ในนี้แล้วของแม่ครูเดี๋ยวค่อยดู
เออแม่ครูเก็บมีเดี๋ยวสิมีโซ่มาเบิ่ง
อ่า
มีอยู่ครับผมเนาะ
เด้อ
เดี๋ยวขึ้นไปดู
เพราะว่าเพิ่นให้อยู่
เพราะแม่ครูเอาไว้แล้ว แต่ว่าบ่ได้บอก
แต่ปู่บอกว่าให้ลงไปเอา
ลงไปเอา
97 เนาะครับเนาะ
ให้ลงไปเอาว่าซั่น เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งมีหลักฐาน
ครับผม
เพราะว่าไปซื้อ ครูซื้อไว้ก่อนแล้ว พอไปเห็นกับเกียบอันนี้ ไปเห็นกับเกียบเนี่ย ไปเห็นอันอยู่เทิงอันบ้านเรือนไทยมัน
บ้านเรือนไทยค่ะ หลายมื้อแล้วที่แม่ครูนี่ขึ้นไปบ้านเรือนไทย
เออ ไปบ้าน
หลังๆ เพิ่นมาติดตั้ง
เพิ่นมาติดตั้ง
แม่ครูก็เห็นเลข 7
ก็คือเห็นเลข 7 เมืองเกิงอยู่นะ
แล้ว
ที่แม่ครูหยิบจับไว้เนี่ยมีอีหลีเนี่ย แต่ว่าพวกเอกลงไปบ่ทัน แต่ว่า
ปู่บอกให้ไปหยิบเอา 97 เนาะครับเนาะ
เออ 97 ไป
แต่ว่าปู่เพิ่นฝันเกี่ยว เพิ่นเคยถืกตลอด
เพิ่นส่งไลน์มาพุ้นแหล้ว แม่ครูก็ตกใจหมด เอ้า เพิ่นคือสิฮู้จักเลขตัวนี้ เนี่ย แม่ครูซื้อไว้แม่นบ่
กลางเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ หยิบไว้ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
ไปหยิบไว้ก่อนอยู่ เพราะว่ามันเป็นลางสังหรณ์ ขึ้นไปหัวครูแล้ว ไปเห็นตัวนี้เลย
ผู้เพิ่นอันฝันเกี่ยวปู่เลยคือ 79 เนาะครับเนาะ
ค่ะ 79 กับ 57
79 เอ้า กับ 57
79 กับ 57
ก็ 579 ที่แน่เนาะครับเนาะ ตันตัว 79 กับ 57
นี่ล่ะ นี่
เนาะครับเนาะ ก็เป็น 579 ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเล่นเอา
มีซ้ำนั่น
เพราะว่าเลขอันบ้านเลขที่แม่ครูก็ 570 แม่นบ่
ครับผม
570 ถ้ามันนั่น เฮากลับหกประตูก็สิมี 57 นำ
ครับผม
75 7007 5005
ครับผม
ให้ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าปู่ลาวก็ท้วงอยู่เด้ เมื่อคืนลาวก็ท้วงเนาะ มื้อนี้ลาวสิท้วงหยังอีก
โอ้ เนาะครับเนาะ ก็ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้เฮาก็ฟังให้อัน เพราะว่าหาเพื่อเพิ่นได้นำเนาะเพื่อเพิ่นได้นำ
ครับผม
เฮาก็อยากเว้าให้ FC ฟัง
ก็อยากให้ FC
ว่า เออเพิ่นทักมาเพิ่นว่าแม่
มีโชคมีลาภ
ปู่ไปหาหนูอีกแล้วว่าซั่นว่า ปู่ไปหาหนูอีกแล้ว เขียนเลขให้หนูพร้อม บอกว่าไปบอกแม่ครูนำเด้อว่าซั่นว่า คันหนูบ่บอกเพิ่นก็สิลงโทษหนูอีกว่า <laughs> อันเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นก็เรียกว่าเพิ่นเขียน 57 มา พร้อมทั้ง 57 กับ 79 57 กับ 79 โอ้ย สำพอมันแจ้งเนาะ ไฟก็บ่เปิดเนาะ เห็นว่าก็ได้
สีเสียเจ้าก็เปลี่ยนไป
ห้า
เออ เขียวแล้วบัดนี้
เสียสวยๆ ก็เลยบ่มีสี มันมืดเนาะ
9 57 กับ 79
เลขเก้า
ครับผมเนาะ ก็เป็น 579
สามตัว
เป็นสามตัวเลยพี่น้องเด้อ ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละครับ สลับไปสลับมาเอาเนาะครับเนาะ สำหรับเลขที่แม่ครู เดี๋ยวเลขแม่ครูเพิ่นถามปู่เพิ่นเป็น 97 นะครับเนาะ
เอาบอกไอ้ลักเด้อ มันแม่นเนาะ เว้าพื้นความฝันเพิ่นนี่ล่ะคือความฝันเพิ่นมาตรงกัน
ครับผม
เพราะว่าปู่ลาวบอกแล้ว ลาวบอกเมื่อวานนี่ล่ะ แล้ววันนี้ลาวก็บอกอีก ยามมื้อแลงไป พากันไปหยิบเอา 97 ว่าซั่น
ครับผม
แล่นลงไป พอดีเพิ่นผู้เพิ่นมาขายเพิ่นเลยไปก่อนเลย
โอ้ เพิ่นเลยบ่หมานซ้ำ เพิ่นฟ้าวกลับก่อน
เออ แม่ครูก็ซื้อไว้ตั้งแต่
ครับผมเนาะ
ก่อนพุ้นล่ะ
เรียนลงไปมาลั่น
นี่ล่ะค่ะ
นะครับเนาะ หาหยิบไว้เด้อพี่น้องเด้อ หาเป็นยังบุญยังคุณเนาะครับเนาะ
แต่มันสิเป็นรางวัลใด หามัน
เนาะครับเนาะ
บ่แน่คือจั่งห้าใบจั่งซี้ เห็นบ่ หาเกิดมันเป็นเลขท้ายสามตัวนี่ เฮาก็มีกำไรแล้วแม่นบ่
ครับผม
นี่ล่ะ หามันเป็นเลขหน้าสามตัว เฮาก็มีกำไร เพราะว่ามันเป็นชุดห้าใบ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ชุดห้าใบเด้ 598997 มางามคักแท้บัดนี้นะ อย่าเป็นตาออกเนาะ
598997 อีกแล้ว
เออ เป็นตาออกรางวัลที่ 1 แล้วเนี่ย ปู่ 598997 เนี่ย บ่แน่
แม่ครูเคยโชคนำอัน 997 อยู่เด้
เคยโชคเนาะ ได้เรื่อยอยู่เด้
จำได้อยู่
จนจำได้แม่นบ่ บ่แน่ล่ะ
ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเนาะตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ
เออ ว่า หน้าสามตัว ท้ายสามตัว แม่ครูได้หลายใบอยู่ ทั้งหน้าก็ได้ ทั้งหลังก็ได้
เอา
แต่ว่าท้ายสองตัวมีแต่ 83 บ่มีสาม